EP 8 ของฟรีในโลกนี้ยังมีอยู่ไหม ในยุคที่น้ำเปล่ายังแพง คำถามคือ ยังมีอะไรในโลกนี้ที่ฟรีอยู่ไหม หรือคำว่า ของฟรีแท้จริงแล้วก็แลกมาด้วยอย่างอื่นเสมอ วันนี้เรามาคุยกันแบบเพื่อนๆว่า ของฟรีที่ได้จริงยังมีอยู่ไหม และเราจะใช้มันเป็นเครื่องมือเอาตัวรอดได้อย่างไร
ในยุคที่แบบ อะไรอะไรก็แพงขึ้นเรื่อยๆเนาะจนรู้สึกว่า เอ๊ะ แทบไม่มีอะไรฟรีเหลือเลย
นั่นสิคะ แต่คำถามคือ แล้วของฟรีจริง ๆ น่ะ มันหายไปไหน
หรือมันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปวันนี้เราจะมาลองคุยข้อมูลที่เราได้มากันดูครับ
ค่ะ มาเจาะลึกกันว่าเราจะมองหา แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่าฟรีในปัจจุบันนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับผม
ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็น่าสนใจนะคะ คือมันชี้ว่าไอ้ของฟรีเนี่ยในยุคดิจิตอลเนี่ยมันก็มีอยู่จริงค่ะ แต่อาจจะไม่ใช่ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยซะทีเดียว
ครับครับเหมือนต้องแลกอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ บ่อยครั้งเราอาจจะต้องเหมือนจ่ายด้วยเวลา อย่างเช่นการดูโฆษณา
อ๋อครับ
หรือบางทีก็เป็นการให้ข้อมูลส่วนตัวบางอย่างไป แต่คือหัวใจสำคัญเลยคือเราต้องเข้าใจกลไกตรงนี้ก่อน
เข้าใจกลไกเพื่อให้เราเลือกใช้ได้ถูก
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่แค่ตามกระแสไปเรื่อย
เข้าใจกลไกเพื่อเป็นผู้เลือกใช้ อันนี้น่าสนใจ งั้นภารกิจวันนี้ของเราก็คือ ลองมาสำรวจกันว่า ไอ้ของฟรีที่มันมีอยู่จริงในโลกยุคใหม่ โดยเฉพาะออนไลน์เนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ๆ ค่ะ
แล้วเราจะใช้มันเป็นเครื่องมือในการปรับตัวหรือกระทั่งเอาตัวรอดในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ได้ยังไง มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงของฟรีในโลกออนไลน์นี่ แหล่งข้อมูลก็ให้ตัวอย่างมาเยอะเลยนะครับ กลุ่มแรกที่เห็นชัดๆ ก็คงเป็นพวกแอปที่ให้ส่วนลด หรือสะสมแต้มแลกของ
อ๋อ พวกแอปอย่าง Shopback True You อะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หรือพวกระบบคะแนนของแพลตฟอร์มใหญ่อย่าง Grab Rewards Lazada Coins อะไรแบบนี้
พวกนี้ก็เหมือนเป็น loyalty program เนาะ สร้างความภักดีของลูกค้า แลกกับการที่เราใช้บริการเขาหรือให้ข้อมูลการใช้จ่ายของเราไป ซึ่งถ้าเราบริหารดีๆ ก็ถือว่าได้ประโยชน์กลับมาจริงค่ะ เป็นส่วนลดของรางวัล
ครับผม แต่ก็มีอีกกลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือพวกแหล่งความรู้ฟรี
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก
หมายถึงพวกคอร์สออนไลน์อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ อย่างพวกคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีจากมหาวิทยาลัยชั้นนำ หรือแพลตฟอร์มดัง ๆ อย่าง Coursera edX FutureLearn
ในไทยก็มี Skill Lane ที่บางทีก็มีคอร์สฟรีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ พวกนี้คือโอกาสเพิ่มทักษะเลยนะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนเป็นเงินเลย
แค่ลงทุนเวลากับความตั้งใจ
อืม ใช่เลยค่ะ นอกจากคอร์สเรียนแล้วก็ยังมีพวกเครื่องมือดิจิตอลอีกนะคะ ที่หลายบริษัทใหญ่ ๆ เปิดให้ใช้ฟรี
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่าง Canva ที่ใช้ง่ายๆสำหรับออกแบบ หรือ Google Docs Sheets Slides ที่ใช้ทำงานเอกสารได้เลย
อ๋อ ครับครับ หรือแม้แต่ Notion ที่ไว้จดโน้ต จัดการงาน จัดการชีวิต หรือกระทั่ง AI อย่าง ChatGPT รุ่นฟรีก็มี
จริงด้วยค่ะ พวกนี้ช่วยได้เยอะมากนะสำหรับงานพื้นฐานหรือการจัดการส่วนตัว
ใช่ครับ มันช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีเลย
ซึ่งหลาย ๆ ตัวอย่างที่เราพูดมาเนี่ย มันเข้าข่ายโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า freemium นะคะ
ฟรีเมียม
ค่ะ คือให้ใช้ฟังก์ชันพื้นฐานได้ฟรีไปก่อน ถ้าอยากได้อะไรที่มัน advance ขึ้น หรือแบบไม่มีโฆษณาก็ค่อยจ่ายเงินเพิ่ม
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนพวกแอปฟังเพลงสตรีมมิ่งบางอัน
ใช่ค่ะ หรือเครื่องมือ AI ช่วยงานหลาย ๆ ตัว เครื่องมือสร้างเว็บง่ายๆ ก็ใช้โมเดลนี้เยอะ มันทำให้เราเข้าถึงเทคโนโลยีพื้นฐานได้ โดยที่ยังไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายตั้งแต่แรก
การเข้าใจโมเดล freemium นี้สำคัญเลยนะครับ ทำให้เรารู้ว่าเราได้อะไรฟรี แล้วข้อจำกัดมันคืออะไร
ใช่ค่ะ จะได้เลือกใช้ให้เหมาะกับที่เราต้องการจริง
ทีนี้ข้อมูลยังพูดถึงของฟรีอีกประเภทหนึ่งด้วย ที่อาจจะไม่ได้มาในรูปแอป หรือบริการดิจิทัลตรงๆ แต่มีคุณค่ามาก
ๆ อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ คือพวกความรู้และข้อมูลดีๆ ที่มีให้ฟรีๆ
อย่างเช่น
ก็อย่างช่อง YouTube ที่สอนเรื่องเฉพาะทางแบบละเอียดละเอียดเลย หรือพอดแคสต์ที่ให้ความรู้เชิงลึก
ครับครับ
หรือพวกบทความดีๆ ในบล็อกหรือเพจต่างๆ ที่เขาแบ่งปันประสบการณ์ ทักษะ ความรู้ สิ่งเหล่านี้จริง ๆ คือเหมือนขุมทรัพย์ความรู้เลยนะคะ แค่รอให้เราไปค้นคว้า
แค่ต้องรู้จักเลือกแหล่งที่น่าเชื่อถือหน่อย แล้วก็ต้องสละเวลาศึกษาเอาเอง
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ฟรีแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลย คือคำแนะนำดีๆ จากคนรอบตัว
อืม อันนี้จริงมากๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน รุ่นพี่หรือคนในครอบครัว บางทีคำแนะนำดีๆ หรือมุมมองจากคนที่เราไว้ใจเนี่ย มันช่วยเปิดโลกหรือแก้ปัญหาที่เราติดอยู่ ได้แบบไม่น่าเชื่อเลยนะ
จริงค่ะ ซึ่งการรับฟังคำแนะนำที่ดีเนี่ยมันก็ต้องอาศัยทักษะการเปิดใจการพิจารณาด้วยตัวเองเหมือนกัน
ครับผม ประเด็นนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงแนวคิดสำคัญในข้อมูลที่เราได้มานะครับ คือการมองว่าของฟรีทั้งหลายที่เราคุยกันมาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือโอกาสฟรีที่มีอยู่รอบตัวเรา
โอกาสฟรี ขยายความหน่อยได้ไหมครับ มันต่างจากของฟรียังไง
คือแทนที่จะมองแค่ว่าเราได้ใช้ของหรือบริการฟรีๆอะครับ ให้มองไปอีกขั้นหนึ่ง ว่าไอ้สิ่งฟรีๆเหล่านี้มันเปิดประตูสู่โอกาสอะไรให้เราได้บ้าง
อ๋อ
อย่างเช่น
เช่น
การเรียนคอร์สฟรีมันอาจจะนำไปสู่ทักษะใหม่ๆ ที่เราเอาไปใช้หางานหรือสร้างรายได้เสริมได้
ครับ หรือการใช้เครื่องมือฟรีอย่าง Canva หรือ Notion เนี่ย มันอาจจะช่วยให้เราเริ่มโปรเจกต์เล็ก ๆ ของตัวเองได้โดยที่ยังไม่มีต้นทุนเรื่องซอฟต์แวร์
อืม เข้าใจแล้ว
หรือการเข้าถึงความรู้ฟรีต่างๆ มันก็คือโอกาสในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องไงคะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากแค่การเป็นผู้บริโภคของฟรี ไปสู่การเป็นผู้คว้าโอกาสฟรีนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วข้อมูลก็เน้นว่าการที่เรามองเห็นแล้วก็รู้จักใช้ประโยชน์จากโอกาสฟรีเหล่านี้แหละ คือทักษะสำคัญเลยนะ ในการปรับตัวสร้างอนาคตโดยเฉพาะในยุคที่การแข่งขันมันสูง ทรัพยากรจำกัด
ครับ
มันคือการใช้ความเข้าใจ ใช้ความสร้างสรรค์ของเรานำหน้าเงินทุน เพื่อหาทางไปต่อ
หรือที่เรียกว่าเอาตัวรอดอย่างชาญฉลาด
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นสรุปได้ว่า ของฟรีในความหมายที่กว้างขึ้นแบบนี้เนี่ย มันมีอยู่จริงรอบตัวเราเลยนะครับ เพียงแต่อาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่เราคุ้นเคยเสมอไป
ใช่ค่ะ
การเอาตัวรอดหรือการเติบโตในยุคนี้ บางทีอาจจะวัดกันที่ว่า ใครเข้าใจ แล้วก็รู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนได้ดีกว่ากัน
มากกว่าจะวัดกันที่ใครมีเงินมากกว่าอย่างเดียว
ครับผม
ทีนี้เพื่อให้การคุยกันของเราวันนี้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อยากจะชวนทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองกลับไปคิดกันต่อดู
น่าสนใจครับ ว่ามาเลย
คือนอกจากที่เราจะมองหาสิ่งของหรือบริการฟรีแล้วเนี่ย เราจะฝึกตัวเองให้มองเห็นโอกาสฟรี ที่มันอาจจะซ่อนอยู่ในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน หรือที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปได้ยังไงบ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีครับ
แล้วก็มีทรัพยากรฟรีอะไรอีกบ้างรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความรู้ เครือข่าย หรือแม้แต่เวลาว่างของเราเอง ที่เรายังสามารถเอามาใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาตัวเอง หรือสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ได้อย่างเต็มที่กว่านี้อีกบ้าง
น่าคิดตามมาก ๆ ครับ ทั้งเรื่องการมองหาโอกาส และการใช้ทรัพยากรที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้ให้เต็มที่
ของฟรีมีอยู่ แค่ไม่ใช่ในรูปที่คุณเคยคิด วันนี้คุณแจ้ชวนคิดอีกมุม เพราะคนเอาตัวรอดได้ ไม่ได้ต้องใช้เงินเยอะ แต่ต้องใช้ความเข้าใจให้เยอะกว่าเงิน ฝากติดตามตอนต่อไปใน เอาตัวรอดในยุคแพงทั้งแผ่นดิน แล้วมาใช้ทุกโอกาสฟรีให้คุ้มที่สุดด้วยกันครับ